สวัสดีครับเพื่อนๆสบายๆสไตล์เราครับผม นี่เราวันนี้เราซื้ออันนี้มา ซื้อมาลองเห็นในเซเว่นนะ เราเป็นคนชอบกินขนมเปี๊ยะอยู่แล้ว มันเราเห็นมีมีจริงๆมีเยอะกว่านี้อีกนะเขาเห็นมีสี่ไส้ แต่วันนี้เราซื้อมาลองสองไส้เนาะเพราะมีสั่งทางออนไลน์มีสองอันเราก็เลยสั่งมาแค่สองอัน อันแล้วก็ไม่ไม่ไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกเนาะแต่ก็ตึงอยู่นะ แต่เขาเป็นในขนมเป็นขนมเปี๊ยะนมสดนะอันละสิบเก้าบาทเพื่อนๆปริมาณสุทธิ นี่เขาจะมีอันนี้เป็นถั่วล้วน แล้วอันนี้เป็นถั่วผสมฟักเห็นไหมใครชอบกินแบบไหนก็ซื้อแบบนั้นนะครับ ปริมาณสุทธิอยู่ที่ โอ้มีซองวัสดุดูดออกซิเจนด้วย ปริมาณสุทธิอยู่ที่ไหนนะ อยู่นี่เองใช่ไหมนะโม
อืม
อ่ะทำไมซองนี้เจออ่ะแปดสิบห้ากรัม โอ้อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ อยู่นี่เองอ๋อซ่อนอยู่ตรงนี้เอง เออเออทำไมอันนี้ อันนี้ไม่ซ่อน อันนี้ทำไมไม่ซ่อนอ่ะเอ๊ะมาแกะชิมเลย
โอเค
ปกติเราเคยซื้อขนมเปี๊ยะจิ๋วมากินนะชอบซื้อที่เป็นกล่องๆนะที่เราซื้อมาเคยรีวิวแล้ว อันนี้เป็นแบบ มันดูสีน่ากินเนี่ย จริงๆมีไส้อื่นอีกเดี๋ยวไว้หลังซื้อมาโอ้ สังเอ้ย สังเกตไหมว่าขนมเปี๊ยะเขาจะ มีแบบบางร้านอ่ะเขาจะมีเขียนแบบเป็นภาษาจีนไว้นะ อันนี้เป็นดอกไม้ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้เหมือนมันขาดหายไป เมื่อก่อนแบบตอนแม่เขาไหว้ตรุษจีนหรืออะไรเงี้ย <laughs> ชอบชอบไปเลาะ เลาะไอตัวแป้งออกมากินแล้วก็เหลือไส้ไว้ <laughs> อร่อยนะแป้งขนมเปี๊ยะ แต่อันนี้มันดูแป้งมันแบบแป้งสมัยใหม่ว่ะโอ้นี่ไงมี ก็ชิ้นประมาณนี้เนาะเพื่อน ตึงๆอยู่ เอาไหนไส้อะไรบ้างเนี่ยลืมอ่ะ สีส้ม เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวลองบีบดู ส่วนใหญ่ขนมเปี๊ยะพวกนี้เขาจะเก็บได้นานนี่เก็บไว้ข้างนอกนะเดี๋ยวเรามาดูนี่ไส้อะไรกัน ปึ๊บ โอ้ โอ้ไส้แน่นว่ะ ต้องแน่นนะสิบเก้าบาท โอ้ของมาส่งเหรอมีของมาส่งเหรอครับ เอาไปเอาคดีเราเป็น เอฟ ซี เซเว่นอยู่แล้ว เขาส่ง เดลิเวอรี่ มา แป๊บนึงลูกป้าแกะให้ ใจเย็นใจเย็นให้เขาดูก่อน
คิมมอร์เก็ต
โอ้อันนี้มีไข่เค็มด้วย โอ้นี่แป้งแป้งดูหนา อันนี้น่าจะฟักเพื่อนดูดูเนื้อเด็เนื้อไม่เหมือนกัน นี่น่าจะผสมฟักเนี่ยอย่างเงี้ยผสมฟักแน่นอน จากการเชี่ยวชาญการกินขนมเปี๊ยะมา สามพันสี่ร้อยแปดสิบสอง อัน <laughs> อันนี้เอาถั่วล้วนเพื่อนมาลองชิมกันขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้นะครับ ใครชอบกินแบบมีไส้เยอะๆก็อันนี้ก็ได้อะลอง สวัสดีครับถือมือโทรศัพท์มือหนึ่ง อืม อืม มันฝืดคอ feel feel แป้งมันแบบ คือแป้งมันเหมือนไม่เคยกินแป้งเลยนะ ฝืดๆคอแห้งๆ อืม ถั่วล้วน มันรสชาติไม่เหมือนแบบที่เราเคยกินอะขนมเปี๊ยะแบบ original อันใหญ่ๆเห็นไหมเวลาไหว้เจ้าอะเห็นไหมไม่เหมือนกัน เดี๋ยวมาลอง อันนี้อีกอันหนึ่ง เอาตรงเพื่อนกลิ่นแป้งมันไม่ค่อยหอมเท่าไหร่วะจริงๆแป้งขนมเปี๊ยะมันจะหอมๆหน่อย ลองอีกทีนี้ เนี่ยแป้งมาดูแห้งๆเห็นไหม มันดูแห้งๆสากๆแล้วก็ทำให้คอแห้งปกติเรากินชอบกินแป้งขนมเปี๊ยะมันจะแบบ หอมๆแล้วก็มัน เออมันคนละ feel กับแบบเนี้ย ใครอยากกินความแปลกใหม่ก็ลองดู อืม เดี๋ยวต้องลองให้โบชิมดู โบไม่ค่อยชอบขนมเปี๊ยะนะ เวลาเราซื้อขนมเปี๊ยะ ร้านประจำอ่ะเราจะชอบนะมันสั่งมันก็คือรสชาติเดิม เดี๋ยวลองอันนี้ดู อันนี้มีไข่เค็มด้วยนะ อันนี้ดูฉ่ำกว่านะ นี่แป้งเพียบเลยว่ะ เพราะเนื้อมันอยู่ไส้มันอยู่ตรงนี้ ไม่ค่อยชอบไส้ฟักนะจริงๆป่ะแต่ว่า ไส้ฟักมันจะแบบ มันมีความหวานอยู่ในตัว เขาจะมีแบบให้เคี้ยวได้นิดๆฟักอันนี้ฟักผสมเผือกก็พอกินได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าถ้าชอบไม่ชอบหวานมากก็เอาเป็นไส้ไส้ถั่วล้วนแต่ถ้าชอบมีความหวานหวานหน่อยๆก็ หวานขึ้นมาอีกก็เออฟัก เดี๋ยวมีไข่เค็มด้วยว่าตัดหวานไหม เชื่อไหมว่าเห็นครั้งแรกในเซเว่นอ่ะโอ้โหขนมเปี๊ยะทำไมมีหลายไส้จัง อืม หืม คำปากคำ แปลก ทำไมอันนี้อร่อยกว่าวะปกติ เวลากินอ่ะ อืมอันนี้มีความมีกลิ่นแบบ กลิ่นความ original มากกว่าวะ แต่ถ้าเลือกนะตอนเราชอบกิน นี่แหละ เดี๋ยวนี้มีเยอะแยะนะไส้ ขนมเปี๊ยะ เขาประยุกต์อะทำอะมีไส้ฝอยทองไส้เผือกที่ต่อเคยซื้อมาจำได้ป่ะ ไส้ถั่วแดง แล้วแต่ชอบนะ แต่จริงนะ เนี่ยสองอย่างเนี้ยต่อทำไมชอบอันนี้มากกว่าวะมันมีหลาย feel มั้งมันมีหลายรสชาติแล้วมันมีกลิ่นความ original มากกว่าเว้ยตัวเนี้ย ไอตัวฟักเผือกอะเอ้ยไม่ใช่ ตัวผสมอะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันคือเปี๊ยะ อ่ะไม่ใช่เปี๊ยะนมสดเหรอ เอาหรอมันเป็นเปี๊ยะนมสดเหรอ อันนี้เขียนว่ามินินมสด ไส้ ถั่วฟักอันนี้อร่อยกว่านะแต่ตัวแป้งนี้มันดูแห้งๆกว่าแล้วกลิ่นแป้งตัวนี้มันไม่ค่อยหอมตอนนี้มันดูหอมกว่าเดี๋ยวลองให้โบชิมว่าเขาจะชอบแบบไหน อยู่ที่คนชอบจริงเพื่อน เออลองดูดีเนี่ยแป้งมันดูแห้งๆเห็นไหม อันนี้โอ๊ย <laughs> วิเคราะห์นานไปหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตกไปเก็บไม่ไม่ถึงห้าวิเชื้อโรคยังไม่รับประทานอ่ะ เนี่ยแป้งมันดูแบบแห้งๆแล้วดูแป้งตรงนี้เพราะว่าตัวนี้มันแป้งแป้งแบบ แป้งนมสดหรือเปล่าวะมันถึงอร่อยกว่าเอ้ยทำไมมันให้ feel แบบ มันให้ feel แบบ original มากกว่าก็ขนมเปี๊ยะที่เรากินอ่ะมันไม่ใช่เปี๊ยะนมสดหรือเปล่าที่เราเคยกินอ่ะ เมื่อก่อนเคยอยู่พวกร้านขายอาหารพวกของไหว้เจ้าเงี้ยได้กินบ่อยนะมีพวกขนมแบบ ขนมแซซีขนมอะไรแบบที่เขาไหว้เจ้าหลายๆอย่างอ่ะ เราก็จะได้กินขนมเปี๊ยะบ่อยมากแล้วเราก็ชอบเลาะกินแป้งอย่างเดียวเลยใครเป็นเหมือนเราเราขอคอมเมนต์หน่อย เอาคำคนที่จะให้รีวิวเขาออกไปเอาของให้มา อืม แต่ขนมเปี๊ยะ ที่แพงๆอ่ะดีๆอ่ะ มันก็แพงมาตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรแล้ว อืม อร่อยป่ะไส้เนี่ยค่อยฟัก ถ้าเป็นไส้ถั่วนะต่อให้ ให้เจ็ดเต็มสิบแต่ถ้าเป็นไส้ฟักอ่ะ ให้เก้าเต็มสิบเลยมาแล้วแต่คนชอบเดี๋ยวลองให้โบชิมดู อ่ะให้โบชิมก่อนอ่ะไส้ฟักเผือกก่อนนะ
หยุดนะมั้ง
อันนี้เป็นนมเป็นเขาเรียกว่าเป็นนมสดนะนะ น้ำโมกินไหมขนมเปี๊ยะ
ข้าว
เราไม่กินไส้มันเหรอ
กินแล้ว
โดนแล้ว มันไม่ค่อยชอบกินอะไรก็
เฮ
นะบอกแล้วมันไม่ชอบกิ้นให้ลองเทียบดูว่าสองอันนี้อันไหนอร่อยกัน อันไหนแห้งอันไหนฉ่ำอะไรอย่างเงี้ยรสชาติ
อันนี้อะไร
เอามาบอกเอาเมื่อกี้บอกว่าจะกินไม่กินเหรอ
อันนี้ฟักแน่เลย
เขาบอกอยู่ว่านี้อันนี้ฟักผสมเนี่ยนี่ฟักผสม
อืมไม่ชอบแบบ
อ่ะกดเจี๊ยบ
บางคนก็ไม่ชอบฟัก
เอ้ย
เปี๊ยะเอากินไหมล่ะ
ครับ
อันนี้อร่อยกว่า ไม่ชอบฟัก
เนี่ยไส้อันเนี้ยมันฉ่ำกว่า
ไม่ชอบฟักมันเป็นกลิ่นรสกลิ่นแบบ
ใช่มันจะมีกลิ่นฟักอยู่นั่นเป็นกลิ่น
กลิ่นฟักไม่ชอบ
original เพื่อนอยู่ที่คนชอบอันนั้นมันไม่ใช่เนยสดนะอันนี้แป้งมันจะแห้งๆกว่า
อืมใช่อันนั้นนะแป้งอร่อยแต่กลิ่น
ฮะ เออแป้งฉ่ำแต่ว่านี่คือโบงมันไม่ชอบไส้เฉยๆให้กี่คะแนน
ไส้มันไม่อร่อย อืมไม่ให้ได้ไหมอะ
ฮะ
ไม่ไม่ชอบอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบถ้าเทียบแล้วอ่ะเดี๋ยวเธอไม่ชอบไม่เลย
ไม่ชอบมันเลย
ไม่ชอบก็เลยแบบ
ถ้าให้ฉันซื้อฉันไม่ซื้อกินอ่ะ
ไม่กิน แล้วไหนดีกว่ากันล่ะชอบถ้าคนที่ชอบกินขนมเปี๊ยะ
ไม่ชอบฟัก
ไม่ชอบฟักมันอยู่ที่คนชอบเพื่อนอ่ะมีประโยชน์ไหมเนี่ยให้มารีวิวอ่ะโอเคประมาณนี้เนาะเพื่อนเจอกันครับสบายๆแต่เราอยากกินก็ลองดูแล้วกัน มันเป็นความชอบส่วนบุคคลอ่ะบางคนก็ไม่ชอบเห็นไหมเหมือนโบไงบอกแล้วว่ามันไม่ชอบกิน
อันนี้
แล้วโมกินไหมอ่ะ
ครับ
เอาไหนแกะให้ดูหน่อยนี่ เอาไหน
อันนี้
เหมือนตีไหม
เลือกเลือกเลือก
นั่งลง
เอาบีให้ลูกกินหน่อย
จีกู้ยิงหน่อย
อันนี้ถั่วล้วนเพื่อน
อ่ะ
แพงไหมล่ะสิบเก้าบาทเธอว่า
แพง
ฮะ ทำไมแพงอ่ะ เราซื้อแต่อะไรเล็กๆห้าบาทอันนี้มันเป็นแบบขนมเปี๊ยะ
เอามันอันใหญ่เนาะ
ขนมเปี๊ยะปกติก็ราคานี้แหละแล้วมันก็ถูก
อ๋อชอบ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 
อืม
อันนี้ไอ้แป๊ะมันก็กินอยู่แล้วไอ้แป๊ะขนมเปี๊ยะไหว้เจ้าอันบางทีอันโหอันละหลายสิบบาทบางทีเกือบร้อยเลยนะเธอเคยเห็นไหม
แปะ
อืม
โหถ้าลองแบบนี้แพงก็ ก็ไปทำกินเองเถอะเอาจริง
ไม่เอาอ่ะไม่ซื้อไม่กินไม่ทำทั้งนั้น
อ๋อ
โหกินเห็นไหมเด็กชอบอันไหนอร่อยลูก
อันนี้
เอาไหมเอานี้ไหม
อันนี้ครู
เอาไหมลองชิมเลยไหม เอาไหม
ฮะ
ลองลองบีบีชอบมันไหน
ครู
มันอยู่ที่ชอบแต่นี่ฉ่ำจริงนะ แต่มันเป็นว้าวว้าวของนี่ไงน้ำไอ้น้ำของฟักมันออกมาแน่เลย แต่นี่มีไข่ด้วยไง
เอาไหน
กินมันกินหมดแหละ
เอาอันนี้
เอาไหนเอาทู
เอาอันนี้
เอาทูเอาไหน
เอาครูครับ
<laughs> บอกแล้วลูกของกินจะชอบกินขนมเปี๊ยะ เนี่ยเขาจะชอบแบบบางอย่างเขาก็จะกินเหมือนแม่เขาก็จะกินเหมือนป้า เดี๋ยวป้าชอบกินขนมเปี๊ยะไง โอเคครับประมาณนี้เพื่อน เยี่ยมไหมลูก
เยี่ยม
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด
ติดตาม
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนครับสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
ผมชอบไหมครับเยี่ยมไหม
เยี่ยม
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด
ติดตาม
บ๊ายบาย
บายบาย
เอามือด้วยดิ
บายบาย
เอาเยี่ยมแล้วชูมือด้วย
เยี่ยม
โอเค <laughs> วันนี้มีประโยชน์ว่ะโอเคไปแล้วครับสบายสบายแต่เรา ลองดูลองดูนะเดี๋ยวมันจะน่าจะมีอีกอ่ะต่อเห็นมันมีอีกอ่ะเดี๋ยวลองดูเห็นมีสีชมพูมีสีเขียวด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดใครอยากกินลองดูแล้วกันครับผมถือว่าถือว่าเป็นขนมเปี๊ยะแบบราคาโอเคนะ แต่ถ้าใครอยากกินอันเล็กๆไอตัวที่เป็นมินิก็อร่อยดีอันนั้นก็จะหอมๆเทียนอันนี้มันจะไม่มีไม่มีกลิ่นเทียนเนาะโอเคครับบ๊ายบาย ความชอบ ส่วนตัวบุคคลจริงๆครับผมถ้าใครชอบกินก็ ลองดู